น้ำหนักเริ่มต้น หกสิบห้าจุดเก้า กิโลกรัมค่ะ เข้าเทรนกับครูมายทั้งหมด สาม เดือนค่ะ ตอนนี้น้ำหนักหลังเทรนอยู่ที่ หกสิบสามจุดหก กิโลกรัมค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรนะคะ เอ่อ อายุ ยี่สิบเก้า ปี น้ำหนักเริ่มต้น หกสิบห้าจุดเก้า กิโลกรัมค่ะ เข้าเทรนกับครูมายทั้งหมด สาม เดือนค่ะ ก็ตอนนี้น้ำหนักหลังเทรนอยู่ที่ หกสิบสามจุดหก กิโลกรัมค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือพื้นฐานนะเป็นคนค่อนข้างติดน้ำอัดลมมาก แล้วก็ทานกาแฟหวานนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ไม่ค่อยออกกำลังกายเลย ทานของมันของทอด บางทีทานมาม่า อาหารเร่งด่วน ทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลาค่ะ แล้วก็พอเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ไม่กระชับ แล้วก็น้ำหนักส่วนเกินมันมากขึ้นเรื่อยๆ เอ่อ ไขมันส่วนเกินตามจุดต่างๆมันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยตัดสินใจเทรนกับคุณมายค่ะ ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือเคยออกกำลังกายเองมาบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกต้อง มันก็เลยทำให้เหมือนเราออกแล้วแบบเกิดอาการเจ็บ แล้วก็ไม่ได้ออกต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ผลในการลดน้ำหนัก หลังจากนั้นก็เลยพอเข้าเทรนกับครูมายก็เริ่มเริ่มเริ่มเรียนรู้เรื่องของการปรับอาหารที่ถูกต้องอะค่ะ ก็คือตัวน้ำอัดลมนี้เราหักดิบไปเลย แต่กาแฟแล้วก็ปรับเป็นแบบพวกของคุมของแบบอ่าไม่หวานหวานน้อยเป็นกาแฟดำไปเลยค่ะ ช่วงแรกก็อาจจะมีเป็น นิดๆหน่อยๆที่มันยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าพอหลังจากที่เริ่มชินแล้ว ก็ตอนนี้ก็ก็ปรับมากินกาแฟดำค่อนข้างค่อนข้างง่ายขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของการออกกำลังกายอย่างแบบพวก weight training อย่างเงี้ย ช่วงแรกๆก็แอบมีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าเอ่อเราไม่ได้เคยออกกำลังกายมาอย่างต่อเนื่อง กล้ามเนื้อมันก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ช่วงแรกอาจจะยังทำตามไม่ได้เป๊ะมาก แต่พอหลังจากนั้นก็เริ่ม เริ่มเริ่มทำได้ เริ่มเริ่มจำชื่อท่าได้ เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าท่านี้ต้องต้องยังไงค่ะ ก็เริ่ม โอเคขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายได้เต็มเซตมากขึ้น หลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็เริ่มโอเคนะคะ แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ก็จะออกกำลังกายต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะงดพวกของอาหารที่เป็นกลุ่มของที่มันพวกน้ำอัดลมอะไรต่อเหมือนกัน เพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสยังไงก็อาจจะได้แบบมาเทรนกับครูมายต่อเนื่องอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ